หลบไปหลบไป ให้ตายขอโทษ เกิดบ้าอะไรขึ้น นี่คืออะไรเดี๋ยวได้โปรดช่วยฉันทีใจเย็นๆเพื่อน ไปกันเถอะ ฉันมาแล้ว
Okay.
ขอบคุณที่ช่วยฉัน
เฮ้ยยะเฮ้ยยะยา
ยอดเยี่ยม สวัสดีมีใครอยู่ไหม
Yeah. Hmm. Hmm.
โอเคฉันขนของขึ้นแล้ว เร็วเข้าไปกันเถอะ ทำดีมากเพื่อน
Okay.
ขอบคุณที่ช่วยฉันนะทุกคน
Oh.
อะไรนะ นี่นี่ไปกันเถอะ ทางนี้ ทางนี้ เกิดอะไรขึ้นกับเขา อันตรายเกินไป
Oh, really? Oh.
เกิดอะไรขึ้น เรียกรถพยาบาลให้ฉัน
Hmm.
ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย เฮ้ ฉันอยู่นี่แล้ว วิ่ง หยุดรถ หยุด หยุด ว้าว เยี่ยมมาก มันดูสวยมาก
Gross!
ว้าว คุณเยี่ยมมาก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ฉันคิดว่าคุณต้องการความช่วยเหลือ ฉันจะช่วยคุณ โอ้ สถานที่แห่งนี้สวยมาก เย่ สำเร็จแล้ว เขาต้องการความช่วยเหลือจากเรา หลีกไป หลีกไป
Uh-oh!
Oh!
ฉันกำลังมา
Yeah. Oh! Hooray!
รถคันนี้สวยมาก
Yeah!
ขอความช่วยเหลือทันที
Oh! Wow!
เกิดอะไรขึ้น วิ่ง เร็วเข้า โอ้พระเจ้า อะไรนะ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย โอ๊ย เจ็บมาก เราต้องย้ายมันออกจากที่นี่ หลีกไป หลีกไป เยี่ยมจริงๆ ฉันขอโทษ ฉันต้องการความช่วยเหลือของคุณ โอเค ไปกันเถอะ ฉันกำลังมา ตามฉันมา เฮ้ รอฉันด้วย อ่ะ อยู่นี่เอง เฮลโหล มีใครอยู่ที่นี่บ้างไหม โอ้ไม่ ไม่ ฉันต้องไปพบแพทย์ จะทำอย่างไรตอนนี้ มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของฉัน
Oh!
ฉันจะเรียกคนมาช่วย มันอยู่ทางนู้น โอ้ย อันตรายเกินไป
สวัสดีทุกคน
โอ้ไม่ ฉันเพิ่งซื้อรถคันนี้ โอ้ย อันตรายเกินไป หลีกไป หลีกไป โอ้ โอ้พระเจ้า เกิดอะไรขึ้น โอ้ย เจ็บมาก เจ็บมาก คุณโอเคไหม อะไรนะ ฉันจะทำอย่างไรตอนนี้ วิ่ง วิ่ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ ฉันอยู่นี่แล้ว <laughs> สวัสดี รถของฉันเสีย ฉันต้องการความช่วยเหลือของคุณ ไม่ต้องห่วง คุณจะโอเค ไปกันเถอะ โอเค เสร็จแล้ว ฉันทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว สู้สู้ สู้สู้ เย้ สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว ได้แล้ว ขอบคุณ เจอกัน ขอให้มีความสุขมากๆในวันนี้ ฉันรักงานของฉัน โอเค ไปกันเถอะ ระวังด้วย อันตรายมาก สู้สู้ สู้สู้ หยุด หยุด โอ้ไม่ โอ้พระเจ้า โอ้ย อันตรายเกินไป ไม่ต้องห่วง ฉันกำลังมา คุณจะโอเค ทางนี้ ช้าๆก่อน อ่าฮะ คุณทำดีมาก ฉันทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว พบกันใหม่ ดีใจที่ได้เจอคุณอีกครั้ง ขอบใจ ไปกันเถอะ ใช่ อ่าฮะ หยุดรถ ยินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณ โอ้ ฉันก็เหมือนกัน โอเค มาทำงานกันเถอะ โอเค สู้ๆ เราต้องทำงานให้เสร็จภายในวันนี้ ว้าว สวยจริงๆ ทำได้ดีมาก ขอบคุณที่เชื่อใจฉัน พบกันใหม่ โอเค บายบาย ฉันไปนะ ลาก่อนแล้วพบกันใหม่